TSS The Super Series ครับเป็นการเก็บคะแนนสะสม race ที่ 5 ของฤดูกาลนี้สำหรับ GT3 GTM และ GT4 เริ่มต้นขึ้นแล้วไปครับออกตัวมา แตกลายกันหน่อยนะครับ ช่วง main straight ทางตรงอากาสนันดี้ออกตัวได้ดีครับ Audi R8 แล้วมี 37 ครับสอดแทรกขึ้นมาแซนดี้ซูวิกขึ้นมาอันดับ 2 ครับโอ้โห ขณะที่ตอนข้างหน้าเป็นโค้ง 5 ส่วนคู่นี้ เติ้งอี้ครับไล่มากับหยินยูเฉิน นักแข่งจีนครับมาชนะที่บางแสนแล้ว ครั้งหนึ่งมาที่เซปังบุกหนักเลยครับ ในโลกแข่งหมายเลข 90 ครับหยินยูเฉินเป็นนักแข่งสาวครับคุณผู้ชม นี่ครับจังหวะเดินคันเร่งต่อเนื่องมาไม่ดีครับหยินยูเฉินโดนเติ้งอี้ครับเติ้งอี้เกาะมา ขึ้นได้แล้วครับโค้ง 11 โอ้โห เที่ยวจริงๆครับเติ้งอี้ จริงๆครับเติ้งอี้ ผ่านขึ้นมาได้ครับ Audi R8 GT3 ครับผ่าน BMW ขึ้นมา เก็บขึ้นมาครับอยู่อันดับที่ 4 แล้ว นักแข่งชาวจีนครับเติงอี้ ช่วง back straight ทางตรงด้านหลังครับ เบรกหนักตรงนี้ครับเข้าซ้ายโค้งสุดท้าย ตอนนี้ครับปิ๊กยางในรถแข่งแต่ละคันถือว่าเข้นฮอปครับ ขณะที่ผู้ชนะในคลาส GTM ครับโอ้โหดุเดือดมาก อาฟิกยาซิดครับนักแข่งชาวมาเลเซียต้องยอมใจแกจริงๆครับโดน stop and go แล้วออกมาบูล่าครับ ส่วนกลุ่มหลังตรงนี้ แบงค์กนศักดิ์ไล่มาจ่อหยินอยู่เฉิน ยกเลิกการแข่งขันเลยครับ ยกเลิกการแข่งขันครับน่าเสียดายจริงๆครับ ก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่าด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยครับมีความกังวลกับสภาพพื้นผิว track แล้วก็สภาพอากาศครับ นี่ครับยืนยันมาแล้วครับ